สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับ เอ เอ็ม หนึ่งห้า ดี วาย วันนี้มาต่อยอดจาก คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือการแก้ไขปัญหาไลน์ เด้งนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ นะครับ กับมือถือหลายๆรุ่น ซึ่ง หลายๆรุ่นก็สามารถแก้ไขปัญหาโดยการเข้าไปถอน การอัปเดตของแอป Google Chrome นะครับ หรือว่าลบแล้วติดตั้งใหม่ก็สามารถใช้งาน ไลน์ ได้ แต่ว่าบางรุ่นนะครับยัง ยังติดปัญหาอยู่ก็คือใช้งานไม่ได้เลย ทั้งๆที่ถอนตัวนี้แล้ว อ่ะ มาดูวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้ นะครับ เพราะว่าตัว Android ระบบนะครับของมือถือในค่ายของ Android มันมีการอัปเดตตัวระบบนะครับทำให้เกิดบั๊ก แล้วก็ใช้งานในส่วนของ Google ไม่ได้นะครับ บัญชีของ Google นะครับ หลายๆแอปก็เด้งออกเด้งเข้าอยู่นั่นแหละนะครับอ่ะขั้นตอนให้เราไปที่ Play Store นะครับ แล้วค้นหาคำว่า Android System Web View อันนี้นะครับ ซึ่งหลายๆเครื่องก็สามารถกดถอนได้ อันนี้โอเค ถ้าเข้าไปแล้ว นะครับ สามารถ มันจะมีปุ่มขึ้นมาสองปุ่มนะครับ ก็คือถอนการอัปเดต แล้วก็เปิดนะครับ เรากดถอนอัปเดตได้ อันนั้นโอเค ก็ลองถอนดูก่อน นะครับ ถ้าลบตัว Google Chrome ถอนการอัปเดตแล้วมันไม่หายนะครับ เราก็มาค้นหาคำว่า Android System Web View ตัวนี้ แล้วก็ทำการถอน แต่ว่าบางเครื่อง นะครับ ไม่มี เนี่ย ยก ยกตัวอย่างเครื่องผมเลยเนี่ย เป็น Xiaomi Redmi Note ห้า Pro นะครับ ก็จะไม่มีคำนี้ แล้วเราจะทำยังไง นะครับ บางคนก็ถอนแอป ไลน์ ออก ล้างเครื่องโน่นนี่ บางทีก็ยังไม่หาย อ่ะ มาดูขั้นตอนนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่า แล้วมาที่คำว่า แอปพลิเคชัน นะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei Realme อะไรอีกอะหลายๆค่าย Vivo Oppo นะครับ Lenovo ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่า Setting เสร็จแล้วมาที่คำว่า Application นี่แอปตัวนี้นะครับ เข้าไป แล้วมาที่คำว่าจัดการแอป อันนี้ นะครับ ต่อจากนั้นซึ่งหลายๆคนก็ลองทำวิธีนี้แล้ว แต่ว่าหาไม่เจอ หาตัวคำว่า Android System Web View ไม่เจอนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน อ่ะ มันจะมีคำว่าเนี่ยมีกดปุ่มสามปุ่ม จุดสามจุดด้านบนนะครับ เราคลิกเข้าไป จากนั้นมันจะมีคำว่าแสดงแอปทั้งหมด นะครับ ซึ่งแอปเนี่ยค้นหาจาก แปดสิบหก แอป จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับ ให้เราคลิกด้านบนมุมขวาเลือกแสดงแอปทั้งหมดนะครับ นั่นมาแล้ว สองร้อยเก้าสิบสี่ แอป จากนั้นให้เราทำการค้นหา นะครับ Android Android D R O I D System S Y S นั่นมาแล้วเห็นไหมฮะ จากแต่ก่อนค้นหาไม่เจอเราคลิกเข้าไปนะครับ ให้เราทำการล้าง cache นี่นี่กดตรงนี้ นี่ตรงมือที่ผมชี้ไว้นะครับ ล้าง cache ตรงนี้นะครับ ล้าง cache ให้เรียบร้อยนะครับ กดล้างทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าล้าง cache ให้หมดนะครับ อันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ กดล้างทั้งหมดหรือว่าล้างทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ จากนั้นให้เราปิด back กลับ back กลับ แล้วก็ทำการปิดเครื่องหนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดขึ้นมา แล้วก็ลองทดสอบไลน์ดูนะครับ แต่ถ้ามีการอัปเดตตัว Android System WebView ตัวนี้เราก็ไปทำการอัปเดตหลังจากที่เราใช้งาน ไลน์ ได้แล้วนะครับ เพราะว่าทาง Google เองก็ในตัวระบบก็กำลังแก้ไขปัญหาตัวนี้อยู่นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกเอาไปลองใช้ดูนะครับ ปรับแก้ดูเพราะว่าหลายคนยังไม่ได้เลย ผ่านมาแล้ว สอง วัน หนึ่ง วัน สอง วันแล้วแหละอ่ะอันนี้ก็จะได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในการปรับแก้หลังจากที่เราค้นหา Android System WebView แล้วมันไม่มีคำว่าถอนอัปเดตนะครับ เราก็ลองวิธีที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วมาที่คำว่าแอปนะครับ แล้วก็จัดการแอป เลือกมุมบน สาม จุดนะครับ ให้มันเป็นคำว่าแสดงแอปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค้นหา Android Android System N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  ลืมลืมลืมคำหนึ่ง N D Android D R O I D System S Y S นี่ แล้วจากนั้นให้ทำการล้างเคสนะครับ ล้างข้อมูล ล้างแคชนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองเข้าไลน์ดูนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับนี้ สวัสดีครับ